สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวไพ่ออราเคิลนะคะ โชคดีมีสุขนะคะ นี่ก็เป็นทั้งเซตเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้ากล่องนะคะ ข้างในนะคะ แล้วก็ตัวไพ่นะคะ แล้วก็มีคู่มือนะคะ คู่มือก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คู่มือนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นกล่องไพ่เล็กๆอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวไพ่นะคะ มีความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าแล้วก็ว่าแต่ละไพ่นี้เขามีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูแบบอาจจะเร็วๆนิดนึงเนาะ จะสังเกตได้ว่าแต่ละภาพนะคะ สื่อความหมายได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็บางภาพก็อาจจะตีความหมายไปได้หลายๆแง่หลายๆคำแปลนะคะ ตามแต่คำถามที่เกิดจาก ผู้ที่ถามนะคะ การทำนายดวงจะทำให้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าภาพจะ ช่วยแปลความหมายได้ ตีความหมายได้หลากหลายนะคะ บางไพ่จะมีความก้ำกึ่งเป็นกลางนะคะ บางไพ่ก็จะดี บางไพ่ก็จะร้ายนะคะ แต่เท่าที่ดูในนี้ก็จะไม่มีไพ่ที่ดูแย่มากจนเกินไป หรือว่าดูเลวร้ายจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นไพ่กลางๆนะคะ วิกฤตอะไรทำนองนี้มากกว่าแนวๆนี้เนาะ ค่ะ ก็ตัวไพ่ค่อนข้างจะ ดีเลยนะคะ มีทั้งหมด 90 ใบนะคะ นี่ก็ให้ดูไปอย่างเร็วๆนะคะ แต่ก็ชัดเจนเนาะ เพราะว่าสามารถที่จะสต็อปดูได้ถ้าเราอยากเห็นไพ่ตัวไหนนะคะ อันนี้ก็ถ่ายคลิปแบบง่ายๆนะคะ เป็นไพ่โชคดีมีสุขนะคะ ชื่อเขาก็เป็นชื่อค่อนข้างมงคล อันนี้อาจจะเป็นไพ่ที่ดูแบบรุนแรงหรือว่าร้ายไปหน่อยเนาะ อันนี้ด้วยนะคะ ก็ลองไป ดูนะคะกันนะคะว่า ไพ่เราเวลาเราดูค่ะ เราก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ก่อนว่าไพ่ดีไพ่ร้ายไพ่ที่ออกกลางๆนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เราก็มาดูเอ๊ะคำถามเขาออกจะเป็นแนวไหนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เราก็ค่อยตีความไปนะคะ แล้วก็ทำนายดวงอย่างแรกก็คือ ทำจิตให้นิ่งก่อนนะคะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ แล้วก็ สับไพ่นะคะ อะไรทำนองนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ในคู่มือเขาก็จะมีบอก แต่ว่าแล้วแต่สูตรของ นักดูดวงอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะมีสูตรอะไรยังไงนะคะ บางคนก็สามารถดูได้เลยนะคะ เพราะว่ากำหนดจิตตั้งมั่นแล้วก็จิตนิ่งแล้วมันดูได้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ จะเป็นตัวไพ่นะคะ ทั้งหมดเลยนะ ค่ะ อันนี้ก็คือไพ่สุดท้าย